สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยาแล้วนะคะอ่ะมาอัปเดตแผนกันต่อจากเมื่อวานเนาะ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรง พบกันนะคะ
ต้องขออภัยด้วยนะคะ จริงๆ คือ rollover เนี่ยมีเมื่อคืน ก็คือเช้าของวันนี้นั่นเองนะคะ ก็เลยขึ้นว่าเป็นวันที่ ยี่สิบ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ย ดี อี ก็ rollover เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สังเกตเห็นได้จากว่าราคานะคะเนี่ยข้ามเส้นประตรงนี้ที่เป็นการบ่งบอกว่ามี rollover นะคะ ถ้าเกิดใครใช้ XTB นะ ข้ามไปเรียบร้อยแล้วก็เปิด gap นะคะ เปิด gap กระโดดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ต้องย้ำอีกทีนึงว่า gap ที่เกิดเนี่ยไม่ใช่แรงซื้อหรือแรงขายเนาะ คือการที่ราคาเปลี่ยนสัญญาเปลี่ยนราคานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครคิดว่าเอ้ยลงมาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้คือแท่ง imbalance ใหญ่ยาวเนื้อแน่นสีเขียวหรือเปล่า คือแรงซื้อหรือเปล่า ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่นะคะ ต้องบอกว่าไม่ใช่ นี่ไม่ใช่นะ ฉะนั้นตรงนี้ถ้าใครจะเทรดเนี่ย เดี๋ยวเราต้องแวมจะพาดูนะว่าจะเทรดยังไงได้บ้างเนาะ อืม แล้วเมื่อวานนะคะ ดี อี ก็คือขึ้นรวดๆเลยนะ ไม่ได้ลงมาถึงจุดที่เรารอ ซึ่งในการขึ้นของเขาเนี่ย เขาจะมาใช้แค่ time frame เล็กๆนะคะ ถ้าเนี่ยสังเกตใครแบบเทรดใน M เอ็ม สิบห้า เนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ยเขามีมาใช้ใน time frame เล็กๆบ้างนะคะ แต่ว่ามาไม่ถึง มาไม่ถึงจุดหลักที่เรารอ หนึ่งแปดแปดร้อย ก็มาไม่ถึงนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์เลย มาดูที่ time frame day กันบ้างนะคะ time frame day เนี่ย เมื่อวานนี้เขาก็ปิดเขียวเนาะ แล้วก็ราคาเนี่ยสามารถที่จะทำ new all time high ได้อีกครั้งนะคะ ขึ้นไปตรงนี้เนาะ แล้วก็มีการรูดไส้ลงมานิดหน่อยนะคะ ปิดเขียวแบบนี้ก็บ่งบอกว่านะคะ แรงซื้อยังเยอะอยู่นะคะ แต่จุดสำคัญเลยก็คือตอนนี้เขามาติดอยู่ที่แถวแนวต้านเดิมนะคะ ยังยืนไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะทำไฮใหม่ได้ แต่ยังยืนไม่ได้ ก็ตอนนี้จริงๆคือเขาสามารถตีขึ้นได้แล้วนะคะ แต่ต้องดูนะ ถ้าเกิดยังยืนไม่ได้ ถึงแม้จะตีขึ้นได้ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะย่อ จะอาจจะย่อลึกหรือถ้าแรงขายเยอะจริงๆอาจจะปรับตัวแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกัน ฉะนั้นการที่จะบายให้ปลอดภัยนะคะ แนะนำว่าอยากให้เขายืนแบบแท่งเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นนะคะ ยืนอยู่บนแนวต้านตรงนี้ ก็จะบ่งบอกได้ว่าตรงเนี้ยแนวต้านเนี้ยเขาเอาชนะได้แล้วจริงๆนะคะ มาดู สี่ ชั่วโมงกันบ้าง สี่ ชั่วโมงนะคะ ราคาเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นสวยงามเลยนะคะทำให้หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ และล่าสุดนะคะเขาก็มีการสร้าง demand กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มนี้ไว้เนาะแล้วก็มีราคาหลักร้อยด้วยก็คือ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นั่นเอง <coughs> ถ้าลงมาถึงตรงนี้ยังสามารถพิจารณา buy ได้นะคะ แล้วก็สำหรับ supply เนี่ยไม่มีแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเขาชนะทะลุแท่ง supply ตรงนี้ไปแล้วนั่นเอง มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะ ถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยเขาจะมีการย่อปรับตัวลงมานะคะ แล้วก็มีการสร้าง demand ไว้อีก หนึ่ง จุดก็คือชุดนี้นะคะของ หนึ่ง ชั่วโมง ตรงนี้ถ้าราคาลงมาสามารถพิจารณา buy ได้นะคะ แถว หนึ่งแปดแปดเจ็ดศูนย์ อ่ะทีนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้วทีนี้จะเทรดยังไงดีเพิ่ง roll over นะคะอ่ะอย่างที่บอกไปนะคะก็คือมี สอง แบบแบบตัดต่อกราฟนะคะ ก็คือแบบแรกก็คือนี่สามารถที่จะวัดระยะนะคะที่ราคาเนี่ยมี gap ขึ้นไปนะคะ ซึ่งถ้าเราตัดต่อกราฟนะคะ เอาราคาที่จริงๆแท่งนี้ปิดแบบนี้ใช่ไหมคะ ราคาที่เปิดแท่งใหม่ก็ควรจะต่อกัน ถ้าเราเอามาต่อกันแบบนี้เราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มที่ราคายุกยิกอยู่เนี่ยเขาอยู่แค่บริเวณตรงนี้เท่านั้นเอง ก็แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคานะคะ สมมุติว่าตรงนี้เกิดราคาไหลลงมานะคะ ไหลลงมาแบบนี้ เราก็จะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วราคาเนี่ยกำลังนะคะมาเข้า demand zone ชุดนี้เนี่ยบางคนเขาก็จะใช้วิธีตรงนี้แล้วก็พิจารณา buy ไปเลยนะคะ ตรงนี้ก็สวยเนาะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากตัดต่อกราฟนะคะ ก็คือจะเป็นแบบที่เทรดตามสิ่งที่เห็นเลย อย่างเช่นตรงเนี้ยราคาลอยๆอยู่ไม่มีอะไรให้ buy ก็ไม่ buy นะคะ และถ้าเกิดราคาลงมาตรงนี้มีแนวรับนะคะ ถ้าเกิดจะ buy จะต้องหาจุด confirm ในการเข้าเทรดนะคะ เนี่ยก็สามารถหาเทคนิคในการ confirm เพื่อที่จะเข้าเทรดตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยบางคนก็จะมาใช้วิธีนี้ก็คือมองตามสิ่งที่เห็นเลย ถ้าเกิดราคาลงมาตรงนี้ แปลว่ามาถึงแนวรับจริงๆ ถ้ามีเทคนิคให้ buy เขาก็จะ buy หรือจะรอ confirm นะคะ อย่างเช่นรอให้เกิด คิว เอ็ม แบบนี้ หรือบางคนอาจจะใช้สัญญาณ scalping สับไม้ไส้ในการช่วย confirm ก็ก็แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยบางคนก็จะใช้วิธีนี้ อีกแบบนึงนะคะ รอชัวร์สุดๆเลยก็คือรอให้ราคาเนี่ยเขาสร้าง pattern ใหม่ไปเลย อย่างเช่นนะคะ ราคาสร้าง demand ใหม่แบบนี้ แล้วรอย่อ buy ไปเลย หรือรอให้ราคานะคะทำโครงสร้างอาจจะเป็น supply ใหม่นะคะแล้วก็รอที่จะเทรด sell ลงมาหรือทำโครงสร้างใหม่แบบนี้ไปเลย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกแบบเนี่ยอยู่ที่ว่าแต่ละคนมีสถิติ รองรับยังไงว่าเทรดแบบไหนแล้ว work นะคะสำหรับส่วนตัวแวมเองเนี่ยแวมก็จะใช้วิธี เทรดตามสิ่งที่เห็นไปเลย นะคะ แต่ว่าแวมจะรอ confirm ก็คือเนี่ยราคามาถึงตรงนี้จริง รอให้ชัดก่อนว่าเขามีแรงซื้อจริงหรือเปล่า ถ้ามีก็จะหาจุดในการ follow buy ไปนะคะ แต่หลายๆคนนะคะ ทีมโค้ชบางคนก็จะใช้วิธีตัดต่อกราฟแบบนี้ก็ได้ผลเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นอย่างที่บอกไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ว่าเราเทรดแบบไหนแล้วมีสถิติที่ดีนะคะ ซึ่ง ดี อี เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ยังคงมองหน้าเทรด buy ได้เปรียบนะคะ แต่แค่เรารอจุดที่ใช่นะคะ ถ้าเกิดใครทีมตัดต่อก็มารอตรงนี้เลย ถ้าตัดแล้วราคามาอยู่แถวๆนี้พิจารณา buy ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดใคร รอหน้างานนะคะ ก็รอหาจังหวะในการ confirm นิดนึง เพื่อที่จะ buy ต่อนะคะ โอเค ไปต่อกันที่ ยู เอส ร้อยบ้างนะคะ ยู เอส ร้อยก็คือเป็นรุ่นพี่ที่เกิด rollover ไปก่อนหน้า หนึ่ง วันนะคะ แล้วเขาก็ นี่ตอนนี้ราคาก็ไหลขึ้นมานะคะ แล้วก็สร้าง demand ไว้แบบที่ที่บอกเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ราคานะคะทะลุ supply เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็กำลังย่อลงมา test ที่ demand นี้เดี๋ยวแวมขอพาไปดูที่ time frame day ก่อน time frame day นะคะ เมื่อวานนี้ปิดเขียวนะ แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกว่า ยู เอส ร้อยเนี่ยกลับมานะคะ กลับมาตีขึ้นได้แล้วเนาะ นี่แบบนี้นะคะ ซึ่งต้องต้องดูว่าการตีขึ้นได้ของเขาเนี่ย ถ้าเกิดแวมวัดระยะดีๆนะ ตรงนี้จากราคาปิดมาถึงตรงนี้ สองร้อย กว่า pip เนี่ย ถ้าเราถ้าเราหุบตรงนี้มา สองร้อย กว่า pip เนี่ย อาจจะยังไม่ได้ตีขึ้นได้แบบชัดเจนนะคะ อาจจะขาดอีกนิดนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้องลองดูนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเนี่ยราคาเริ่มเริ่มยก low แล้ว เริ่มยก low แล้วนะคะ แล้วก็ supply ที่เป็น supply บริเวณนี้ของ อุ้ย ของ time frame day เนี่ยถูกทำลายไปแล้วนะคะ ถูกทำลายไปแล้วเนาะ โอเค แต่ถ้าจะเอาให้ชัดนะ จะอยากจะให้เขายืนได้เนาะ ทีนี้นะคะมาดูที่ สี่ ชั่วโมงกันบ้าง สี่ ชั่วโมงนะคะ ราคาก็เป็นเทรนขาขึ้นมาเรื่อยๆเลย แล้วก็ล่าสุดนะคะ โซนที่เราเห็นแบบ ล่าสุดเลยก็คือ demand นี้ อ่า นี่เป็น demand ที่สร้างขึ้นใหม่ด้วยนะคะ ก็คือเราไม่ต้องมานั่งตัดต่ออะไรเนาะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่านะคะ ราคาเนี่ย เอ่อ สร้างโซนไว้แล้วก็มีราคา สองหมื่น นะคะ สองหมื่น ถ้วนๆเนี่ย โห สวยมากนะคะ อยู่ตรงนี้ ฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะพิจารณา buy ตรงนี้น่าสนใจนะคะ หนึ่งจุดแล้ว แล้วก็สำหรับ supply ถัดไปของของ สี่ ชั่วโมงเนาะ ก็จะเป็นข้างบนเลยนะคะ เป็นข้างบน เป็นกลุ่มนี้ ค่อนข้างที่จะมีระยะให้เราเทรดนะ โอเค นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะเทรดนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยน่าสนใจ แต่เมื่อกี้ที่พาไปดู time frame ใหญ่ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเขาก้ำกึ่งว่าจะติดต้านลงมาหรือเปล่า ฉะนั้นตรงนี้นะคะ พิจารณา buy ได้ แต่แวมอยากจะให้ทุกคนนะคะ รอ confirm นิดนึง ก็คือรอเป็น คิว เอ็ม นะคะ ของ time frame เล็กก็ได้นะคะ Time frame ไหนได้บ้าง เอ็ม สามสิบ เอ็ม สิบห้า ได้หมดนะคะเนี่ยถ้าเกิดมีมีภาพของ คิว เอ็ม เนี่ยเราสามารถพิจารณา buy ได้นะ แต่ถ้าไม่มีตรงนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยง หรือถ้าเกิดใครอยากจะเทรด โดยใช้ scalping ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็น่าสนใจ อืม ประมาณนี้เลย อันนี้คือจุดหลักๆของ ยู เอส ร้อย ตอนนี้มีเท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นของในส่วนของ rollover นะคะ แล้วก็ถ้าเราดู demand ถัดไปนะคะสำหรับของของ ยู เอส ร้อยเนี่ยก็จะมี demand ที่เขาสร้างทิ้งไว้ปะปลายนะคะ เมื่อวานนี้เขาขึ้นเยอะมาก เนาะก็จะมี demand เนี่ย ตามนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะพิจารณาได้ทุกจุดเลยนะ แต่ก็อยากจะให้มี confirm ทุกจุดเนื่องจากว่าราคาเขายังติดต้านของ time frame ใหญ่ขึ้นมานั่นเองนะคะ ประมาณนี้ สำหรับ ยู เอส ร้อยง่ายมาก หน้าเทรด buy ยังคงเริ่มยังคงได้เปรียบนะใน time frame เล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้ว day แล้วเริ่มเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วด้วย ดังนั้นนะคะ ถ้ามีเทคนิคให้เรา buy ก็สามารถ buy ได้ นะคะ กับอีกแบบนึงก็คือถ้าเกิดราคาขึ้นไปเลยเนาะเราก็สร้าง demand ไว้แบบนี้ เราก็ย่อ buy ต่อนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดนะคะ ราคาไม่สามารถที่จะมี confirm ได้แล้วลงมาเดี๋ยวเรามาหา buy กันข้างล่างนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับ ดี อี และ ยู เอส ร้อยวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนที่จะมาถึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันจันทร์เรามาอัปเดตแผนกันต่อวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เผย trick จุดยิง sniper เข้าเทรดยังไงให้ปัง วิชามารเทพเทรดสั้น คุณจะได้ทำความรู้จัก sniper จุดเข้าเทรดในตำนาน เปิดตำนานจุดเข้าเทรดที่มืออาชีพทั่วโลกยกให้เป็นอันดับหนึ่ง เรียนรู้วิธีหาโอกาสทองจากจุดที่คมชัดที่สุด ซึ่งการเทรด sniper เนี่ยทำให้เรามีความแม่นยำที่เหนือชั้น เราจะมาถอดรหัสจุดยิงที่เฉียบคม เรียนรู้การวางจุดเข้าเทรดให้เป๊ะในทุกครั้งที่คุณเล็งไป ซึ่งเราจะมีเครื่องมือและตัวชี้วัดสำหรับเพิ่มความแม่นยำในการเทรดให้กับคุณ เรามาสำรวจเครื่องมือและ indicator ที่คุณต้องมีว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง เพื่อช่วยเพิ่มความมั่นใจและความแม่นยำในการเทรดทำให้คุณเข้าใจเทคนิคการเคลื่อนที่ของโมเมนตัม เรามีการดูโมเมนตัมราคาโดยเฉพาะของเทคนิค sniper ซึ่งมันคือกลยุทธ์ขั้นสูงสำหรับ sniper สำหรับใครที่ต้องการเล็งและยิงให้เข้าเป้าในทุกสภาวะตลาด เรียนรู้เพื่อปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับสภาวะตลาดที่หลากหลาย เตรียมตัวให้พร้อมและเข้าร่วมกับเราเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในโลกของการเทรดแบบ sniper รับรองว่าคุณจะไม่อยากพลาดสักนาที เรียนสดออนไลน์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ เวลาหนึ่งทุ่มตรง พบกันนะคะ